คาบูลไม่ได้เป็นแค่เมืองหลวงที่สำคัญทางการเมืองและการปกครองเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของอัฟกานิสถานอีกด้วย ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 3,500 ปี คาบูลได้เป็นพยานของการขึ้นลงของอาณาจักรต่างๆ การรุกรานจากภายนอก และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่สำคัญมากมาย คาบูลในอดีต จุดเชื่อมของอารยธรรม คาบูลตั้งอยู่ในเส้นทางสายไหมโบราณ ทำให้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างเอเชียใต้ เอเชียกลาง และตะวันออกกลาง นี่คือเหตุผลที่คาบูลเป็นเมืองที่ร่ำรวยทางวัฒนธรรม มีการผสมผสานของอารยธรรมต่างๆ มากมาย ทั้งเปอร์เซีย กรีก อินเดีย และอิสลาม ในช่วงเวลาต่างๆ คาบูลเคยอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ เช่น ราชวงศ์โมเรีย อาณาจักรคูชาน ราชวงศ์กาซาวิด และจักรวรรดิมองโกลของเจงกิข่าน ยุคทองแห่งวัฒนธรรมและวิทยาการ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16-18 ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโมกุล คาบูลกลายเป็นศูนย์กลางการค้าศิลปะ และวิทยาการที่รุ่งเรืองอย่างมาก ในศตวรรษที่ 19 คาบูลกลายเป็นสมรภูมิสำคัญในเกมใหญ่ระหว่างจักรวรรดิอังกฤษและรัสเซียเพื่อขยายอิทธิพลในเอเชียกลาง คาบูลในศตวรรษที่ 20 ความหวังและการถูกทำลาย ช่วงกลางศตวรรษที่ 20 คาบูลได้พัฒนาไปสู่เมืองที่ทันสมัยมากขึ้น มีมหาวิทยาลัย โรงเรียน และโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ อย่างไรก็ตาม ความสงบสุขนี้ไม่ได้คงอยู่ยาวนานนัก และมีการเปลี่ยนการปกครองเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบัน ภายใต้การปกครองของตอลิบานในปัจจุบัน คาบูลยังคงเป็นเมืองหลวง แต่การใช้ชีวิตของผู้คนอยู่ภายใต้ข้อจำกัดที่เข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงและชนกลุ่มน้อย กฎหมายอิสลามถูกนำมาใช้อย่างเคร่งครัดอีกครั้ง และสิทธิเสรีภาพหลายประการถูกจำกัด อย่างไรก็ตาม ตอลิบานพยายามนำเสนอภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากการปกครองครั้งแรก โดยเน้นย้ำถึงความมั่นคงและความพยายามในการบริหารประเทศ แม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติส่วนใหญ่ บทสรุป คาบูลคือเมืองที่มีชีวิตชีวา และมีความยืดหยุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะผ่านความขัดแย้ง และการทำลายล้างมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้เสมอ ข้อดีในบริบทปัจจุบันจึงต้องพิจารณาจากศักยภาพและลักษณะเฉพาะของเมือง มากกว่าสถานการณ์ที่มั่นคงในปัจจุบัน นี่คือข้อดีหรือศักยภาพของกรุงคาบูลที่สามารถพัฒนาหรือโดดเด่นขึ้นมาได้ หากสถานการณ์เอื้ออำนวย ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์และยุทธศาสตร์ จุดเชื่อมต่อสำคัญ คาบูลตั้งอยู่ในหุบเขาที่สวยงาม รายล้อมด้วยเทือกเขาฮินดูกูด และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมโยงเอเชียกลาง เอเชียใต้ และตะวันออกกลางมาตั้งแต่ยุคโบราณ บนเส้นทางสายไหม ทำให้มีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางการค้า การคมนาคมขนส่ง และโลจิสติกส์ในภูมิภาค หากมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะสม ประตูสู่ทรัพยากร การเป็นเมืองหลวงทำให้คาบูลเป็นประตูสู่ทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของอัฟกานิสถาน เช่น แร่ธาตุต่างๆ ลิเธียม ทองแดงเหล็ก และศักยภาพทางการเกษตร มรดกทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันยาวนาน แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ คาบูลมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 3,500 ปี เป็นที่ตั้งของอารยธรรมโบราณมากมาย ทำให้มีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง